สวัสดีครับ วันนี้พบกับโกวิทย์สะกิดข่าว 1นะฮะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องทุนจีนนะฮะหลังจากที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลักลอบเข้ามาทำงาน หรือเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยนะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วนะฮะ ที่เข้ามาแบบเงียบๆไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะก็คงจะเป็นเรื่อง ทุนจีนนะฮะที่คนไทยจะต้องให้ความสนใจ โดยเฉพาะผู้ประกอบการภาคธุรกิจ ถึงผู้บริโภคนะครับ ตอนนี้รู้ไหมครับว่าใน ตอนนี้นะฮะกำลังมีทุนจีนนะครับเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในภาคธุรกิจภาคการเกษตรรวมไปถึง การส่งสินค้าพัสดุต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังถูกทุนจีนกลืนเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ก็เลยจะนำเอาเรื่องนี้นะครับมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นน่าวิตกกังวลนะครับว่าการลุกคืบของทุนจีนจะเข้ามายึดครองตลาดของไทยในหลายๆภาคธุรกิจนะฮะ ทำให้หวั่นเกรงว่าอีกไม่นานประเทศไทยอาจถูก ทุนจีน ยึดประเทศนะฮะซ้ำรอยเหมือนประเทศลาวและประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งใน ตอนนี้นะครับภาคธุรกิจทุกประเภทนะฮะของประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากทุนจีนที่เข้ามาตีตลาดไทย ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยก็ไม่รอดนะครับ และล่าสุดนะฮะสินค้า SME ก็ถูกสินค้าจีนตีราคาตลาดนะฮะ โดยแรกๆเป็นการส่งสินค้าราคาถูกเข้ามาขาย ต่อมาเข้ามาตีตลาดสินค้าไทย และในปัจจุบันนี้เริ่มมีสินค้าจีนนะครับเข้ามาลงทุนผลิตสินค้าในประเทศไทยทำให้ผู้ประกอบการของไทยอยู่ยากหรืออยู่ลำบากกันมากขึ้นแล้วนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจต่อมาเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะซึ่งในตอนนี้ก็มีทุนจีนเข้ามายึดครองตลาด ผลิตรถยนต์ EV พร้อมทั้งนำเข้าสินค้ายานยนต์อะไหล่รถยนต์และบุคลากรจากจีนทั้งหมดเลยนะฮะเข้ามาทำงานยังประเทศไทยนะครับ ในขณะที่ธุรกิจอุตสาหกรรมเหล็กไทยนะฮะก็กำลังย่ำแย่จากการฮุบตลาดของจีนนะครับ อีกทั้งจีนยังเข้ามาตั้งโรงงานผลิตเหล็กในประเทศไทย ซึ่งมีข้อได้เปรียบจากต้นทุนนะครับ และอีกธุรกิจหนึ่งคือปั๊มน้ำมัน ก็เป็นทุนจีนนะฮะที่เข้ามาซื้อปั๊มน้ำมันในประเทศไทย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสัดส่วน 10% แต่ในอนาคตนะครับทุนจีนมีสัญญาณว่าจะขยายฐานหรือขยายปั๊มน้ำมันเพิ่มมากขึ้นภายในปี 2573 นะฮะ และธุรกิจอีกอย่างที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ ธุรกิจส่งสินค้าพัสดุซึ่งแม้จะมีการบริหารหรือมีกรรมการเป็นคนไทยนะฮะแต่ผู้ถือหุ้นกลับกลายเป็นคนจีนนะครับสุดท้ายธุรกิจสินค้าการเกษตรไทยนะฮะ เช่นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงมังคุดหรือผลไม้ชนิดอื่นๆนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากทุนจีนเหมือนกันนะฮะโดยทุนจีนมีสัญญาณว่าจะเข้ามาซื้อสวนผลไม้ ที่ดินในประเทศไทยเพื่อส่งผลไม้ไปยังประเทศจีนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะเรื่องทุนจีนที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะฮะซึ่งค่อยๆซึมเข้าไปจนทำให้ผู้ประกอบการในระดับ SME นะครับเริ่มจะอยู่ลำบากกันมากขึ้นนะครับจากการที่ทุนจีนนะครับเข้ามาตีในตลาดไทยนะฮะ จะเห็นได้ว่าสินค้าของจีนนั้นนะครับก็มีราคาถูกกว่าสินค้าของ ไทยนะฮะถึงแม้ว่าสินค้าของจีนจะไม่ค่อยมีคุณภาพแต่ราคาถูก ทำให้ผู้ซื้อสนใจนะครับซึ่งผิดกับสินค้าของไทยที่มีคุณภาพแต่ ด้วยต้นทุนและราคาทำให้แพงกว่าสินค้าของจีนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคนะฮะว่าอาจจะเลือกซื้อสินค้ากันแบบไหนนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าหากนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ต่างชาตินะครับ เข้ามาเช่าที่ดิน ในประเทศไทย 99 ปีนะฮะก็จะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปทุกทีนะครับซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจ ของไทยนะครับอาจจะเปลี่ยนมือกลายเป็นนักลงทุน ของจีนนะครับที่เข้ามากอบโกย นั่นก็เป็นประเด็น ทุนจีนบุกตีตลาดไทยนะฮะก็ ฝากไว้ ให้คนไทยทุกคนนะครับได้ตระหนักถึงนะครับว่าในช่วงนี้ครับก็เริ่มมีทุนจีนเข้ามาลงทุนอย่างประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับในวันนี้โก๋วิทย์สะกิดข่าวต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้โชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน สวัสดีครับ